โอ้ย วันนี้เราฉลองปีใหม่นะ
สวัสดีครับผมเจอกันตอนเย็นๆด้วยครับ อากาศดีๆเด้อพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้ก็มีการกินย่างหมูกันพี่น้องเล็กๆน้อยๆครับผม
สวัสดีค่ะ
FC FC มาเลี้ยงด้วยครับบ่ได้มาเลี้ยง FC ในงานนี้
สวัสดีครับ
นี่ FC เด้อนี่ครับ FC นี่ไง FC อันนี้ก็เบาเปียวครัวบ้านผมด้วยครับอ่ะอันนั้นก็
เออก็ หอยแก้วผมเป็นทุก
ปลาแงวบ้านทุ่ง
สวัสดีครับ
อันนั้นก็
FC
อีสานบ้านโนน
ทุกทุกๆคน
เออ
เออ
แมน
ครบ
ป๋าแนวบ้านทุ่ง
ปลาแงวบ้านทุ่งจะได้กะ
ไปเนี่ยบ้านโน้น
เออ เฮ้ย
เขาก่อนเขาชมคลิปก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยครับผมช่องของ
ไปเงี้ย
ปลาแงวบ้านทุ่งนี่
พอเฒ่าผมเอง
พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าผมนี่ครับเป็นพ่อของสาวจิมด้วยครับท่านั้นก็อีสานบ้านโนนก็เป็นน้องชายของพ่อเฒ่า
เออ
ของพ่อเฒ่าผมนี่แหละเออถ้าพุ่นก็
นี่ FC
FC ครับจากชลบุรีทั้งพี่ก็ครัวบ้านผมเบาเปียว
กำลังแสบอยู่
กำลังเสียบ
เลยลืมเบาเลย
เว้าได้ก็
เอาว่าจักหน่อยแหน่เบาเปียว
โอ้เบาไปได้เนาะพี่ไอ้
อะไรอะเออ
มาแซ่บๆแล้วกันพี่
แซ่บจนลืม
เออ
น้อง
เว้าเลย
เสียบจนลืมบอกครับว่า
นี่ผมไปกินอะไรอยู่เนี่ย
โอ้อาหารอาหารมื้อนี้
มันส่ง
เออเลย
ส่งมืดมืดๆเด้อนี่มันตก
โอเค
ผมไม่รู้
ตะเวนตกดินแล้วบ่มีไฟ
หอย
หอยอะไรหอยอะไร
หลอดไฟเท่านั้น
อันนี้เขาเรียกอะไรหอยอะไรนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เออหอยลายอะไร เออหอยอะไร
กำลังเดือดโล่งด้วยพี่น้องนะ
เออบอกตะอ้วนเป็นไง
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเด้อพี่น้อง
ไอ้เปไอ้ก้อนเห็นไหม
ค่ำนี่อากาศเริ่มเย็นครับก็ไฟฟิงแล้ว
อ๋อตะอ้วนนะ
บ่เห็นบ่ฮู้ในเขาดอก
บ่กินน้ำมากินแต่ตอนก็ได้
บ่ได้อยู่เด็กปานนั้นเนาะเขากันสองทุ่มก็หาหมองลงแล้ว
เอาหน่อยกินหมูแน่น่ะ
แซ่บบ่น้อพ่อใหญ่สารบ้านโนน
หาอยู่ไส
แซ่บจนเว้าบ่ออกแล้ว
เนี่ยแซ่บจนเว้าบ่ออกเลย
แซ่บแซ่บ
โอ้เขาทายเลยพี่น้อง
แซ่บเยอะ
หักถึงตะข่าย
มันมีหลายอย่างบัดนี้มันฮู้สิกินแบบไหนเนี่ย
มีตะข่ายมาถาม
โอ้
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินมื้อนี้
ผมไปแล้วตอนนี้
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อนี่
ปีใหม่เออ
ส่งถ่ายส่งถ่ายแต่เนิ่นๆเลยเนาะ
ฉลองก่อนเนาะ
เออต้องเนิ่นๆแหละ
เออเพราะว่าแขกคิวเยอะเนาะ
ก็มีเมนูหลายอย่างได้อพี่น้องย่างย่างหัวหมูครับผมย่างหัวหมูแล้วก็ต้มหอยส้มตำเนาะ
เดี๋ยวไปนู่นไปนี่
เนี่ยขาขาตัวนี้ว่าได้เลย
ก็เมนูบ้านๆครับผมอืม
หอยแสบแห้งหอย
นี่
นี่นี่
เป็นไงพอแซ่บบ่พอปลาแงวบ้านทุ่งครับผม
เออ
แซ่บ
เออ
เออไอ้คุยน้ำเขาแน่จะให้แต่
เอา
เออ
พ่อใหญ่บ้านโน่นคุยหลาย
แซ่บอยู่
ฝากช่องแน่นี่ปลาแงวบ้านทุ่งบอกพี่บอกน้องแน่กดติดตามช่องให้แน่
เออ ตอนนี้ กดไลค์กดแชร์เอ้ย
เออ
อืม
กดไลค์กดแชร์ไว้
กดขา
เออ
โอ้กดกดแช่
หั่น
อ่า
หั่นคาซับตะไคร้
เออ
ให้ปลายเหย้าบันทุ่งเนเด้อครับ อืม
เขียวเลยเหรอ
เชิญครับ
หันหันคา
ทุกๆคน
หันคาซับตะไคร้
ขอให้มีตังค์ใช้เด้อพี่น้องทุกคน ผู้ที่ได้ชมได้เบิงอืม
เพิ่น เพิ่น เพิ่นสิเป็นเขมรเด้อพี่น้องสิเว้าไทยบ่ค่อยแข็งแรงเด้อครับ
โอ้ไทยถนัดมาก แต่ไม่พูด
ผมเป็นคนไทย
ลูกครึ่งเหรอ
ลงซีบอสแต่ไทยเลยใช่ไหม
ไม่เชื่อเลยเออผมพูดไทยจะไม่เชิงเลย
โอ้ทางนี้นัวเลยกินอะไรกันนี่
อ่าโอ้ยเพิ่นย่อเอาขึ้นหนังเก๊กเลยนะ
บ่ โอ้หนังเก๊กเลย
นี่เออเออนี่เลย
ไอ้มันขัดซิกเลยนะ
ไอ้ไอ้ไอ้ลีโอขวดเล็กเออลีโอขวดเล็ก
เอ้ย
เออ
เดี๋ยวลุกขึ้นหงายท้องอีก
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เด้อ
เดี๋ยวตะเดี๋ยวตะคายกำแพงตะคายก็ขาด
บ่บ่มีหัวดอก
โอ้ทางนี้จิ้มหอย
นี่นี่ฮู้ว่าห้อยหน้าบ่นี่
หอยไทยโอ้นี่
นี่นี่
หอยขี้กระต่ายเนาะ
ลายเด้อนี่
หอยพื้นบ้าน
หอยนี่อื้อ
ห้อยหน้าแม่นห้อยบ้านเนาะ
หอยหน้า
โบราณ
หอยขี้กระต่าย
เออท้องหน้า
เนี่ยครับ อันนี้ อันนี้ ไม่รู้เขาเรียกหอยอะไรครับอันนี้อันนี้อันนี้
ไหน นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละมันเขาเรียกหอยขี้กระต่าย
โอ้ยหอยที่ตาย
ครับ
อ๋อ
มันเป็นคอรอแคเรียไหม
เราอะไรเนาะ
ครับ
เป็นก้อน
พี่หมอรู้จักไหมคอรอแคเรีย
คือเป็นก้อนเป็นก้อนเลยเหรอ
แมน
เออถ้าเขาลองอะไรก็เป็นก้อน
เออ
เล็ก
มันดับยังไงก็
เอ้าป๋าเรากินหอยกระรอก
เอาเอา ขี้เท้าใส่ว่ะคุยขี้เท้าใส่
หอมนะปลาหอม
ขี้เท้าใส่
เท่าใส่
ขี้เท้าอยู่ใต้ก้นเตา
อร่อยกว่าหอยขมอีก
ลองเบิ่งหรอ
อุ้ยนี่แม่เอิ้นลูกเขยเนี่ยลูกเขยอยู่เหนือแม่
มาวะ
มาว่า
เดี๋ยว
หอยลำบากอยู่
ไม่เกินรถมาเด้อมากินกันยังไงเนี่ยไม่เกินสามวัน
ก็
อ่ะคุณป้า อันนี้อันนี้อันนี้นี่นี่อันนี้คืออะไรนะ
อันนี้
อันนี้หมูสามสันแท้
ซีซาหมูย่าง
อร่อย
แค่ฉันจะกัดได้ไหม
มีแต่สี
ออกข้าวครั้งเลยเนาะ
ดังว่าดังแมบจักว่าดัง
ถ้าปุ่นสาวกิมกำลังตำส้มตำอยู่ด้วยครับขายดีครับ
แซ่บเด้อหอยเอ้ยหอย มาเด้อหอยเด้อหอยเอ้ยมากินหอยเด้อ
ก็มีหอยเป็ดก็มี
ป๋าแย่ว่าเอาจะหน้าท้องเดียวเลยว่ะหอยเอาหา
นี่เด้หอย
สงสาร
โอ้เอิ้นหอยเอิ้นลูกได้อเอิ้นหอย
กรุงเอ้ยกรุงกรุงเหมือนเมียนเดือนย่าง
เอ้า
โอ้ยกรุงนุ่มดัง
อะไรลุง
กินก็กินนี่กี่
เขาเขาเขาให้เป่าไปเดี๋ยวเรียกอะเขามา
เด้อมาเด้อ
โอ้ส้มตำมาแล้วพี่น้อง
หอยควบคุมได้
เอาไปใช้ดูนี่อยู่นี่แล้วนี่
ทั้งนั้น
เออ
ทางนี้มีแล้ว
ฝั่งนู้นบ้างเออ
อันนี้ได้อยู่
เออ
ใช้ได้นะตำบักหุ่งนี่นะ
ยัง
แซ่บบ่แซ่บกับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องมีแต่อาหารบ้านๆเลยครับมื้อนี้อาหารบ้าน
กินกับอีหอยตัวนี้เนี่ยเข้ากันเลย
ๆบ้านนอกเฮาก็กินซำนี้เนาะบ่เปรียวเนาะ
เสียบคักเลยบ่แม่นย่องหรอกก็
แซ่บอีหลีมันยอมกินด้วยเนาะ
น้อย
บ่ย่องแล้ว
นี่นะคำว่าบ้านทุ่ง
นี่อาหารบ้านนอกบ้านนอกบ้านทุ่งเฮาก็แบบนี้แหละพี่น้อง
กินหอยกินปูกินปลาไป
หอย
อันนี้มันหอยไม่ไม่
ส่วนมากก็มีแต่ของซื้อมาแหละครับบ่ได้ไปหาซื้อเอาหอยก็ซื้อมา
ถ้าคนเข้าใจก็ดีอยู่
กินน้ำกันมีแต่พี่แต่น้องเด้อครับมื้อนี้ก็มี FC จากชลบุรีแหละครับเพิ่นมา
กล้องเพิ่นนะ
รู้สึก FC ชลบุรีจะมาดุเนาะ
ครับ ชอบชอบชอบ
มาดุเข้าใจไหมครับว่ามาดุ
มาบ่อย แต่ว่าแต่ว่าก็เต็มใจมา
เอ้า ขอความรู้สึกหน่อย ความรู้สึกความรู้สึก
คือ คือมาแล้วอบอุ่นครับ มาเหมือนมาบ้านเราอ่ะ
ครับ
ครับ ครับอบอุ่นมามาร้อนไงมาหาอบอุ่นที่นี่
บ่ มาบ่อยมาบ่อย กี่รอบแล้วฮึ
มาแล้วก็สนุก
จำได้บ่ว่ามาจากเที่ยวแล้ว
น่าสิบเที่ยวได้มั้ย
มาจนลึงแล้วเนาะ
เออมาเรื่อง
อะไรเรื่อง
อะไรลึง
ขึ้นมาจนเว้าลาวได้
เออว่าจนเมาเหล้าได้แล้วเนาะจนลึงแล้วนะ
เริ่มเริ่มเว้าลาวไอ้ไอ้ไอ้นี่แล้ว
เออตะวัดมากินหมูย่างเนี่ย
ให้ลุงใหญ่มาความให้ฟังหน่อยเนี่ย
พี่
เอ้ย
ทั้งหมดเนี่ยจะรู้เรื่อง
ครับ
แต่ทั้งหมดเนี่ยรู้ว่าเออรู้เรื่อง
เอ้ย
ครับ
เหล้าเหล้าหมดแล้วเหลือแต่หมู
ก็
ยังกินแน่ใช่ละมันลุงเยี่ยวลุงเยี่ยวอยู่แล้ว
วันนี้ก็พายเรือนะวันนี้หัดพายเรือ
อ๋อวันนี้หัดพายเรือ
เดี๋ยว
วัด
เออ
นี้ได้ได้อยู่ 25เปอร์เซ็นต์
เออเนี่ย
บ่
25เปอร์เซ็นต์
แสดงว่าเก่งกว่าผมแล้ว
เออมันต้องนิดนึงอ่ะ
พรุ่งนี้น่าจะถึง 50ไหม
เออใช่
เดี๋ยวจะจะ
ถ้าเรือไม่ล่มก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปสองเลย
เออ
มาได้อพี่น้องกินน้ำกันเด้อครับมื้อนี้
อันนี้ด้วย
นี่เมนู เมนูเฮากับเมนูบ้านๆพี่น้องเออย่างหัวหมูต้มหอยสมตำเด้อครับ
ขอขี่เรือ
มักแต่หอย
เป็นเป็นยังก็คือว่าส้มตำนะ
ก็คือบ่ว่าตำบักหุ่งแม่นบ่
เออตำมะฮุงปนมะฮุงก็ได้
ไทยไทยเขาว่าสมตั้มนี่
บ่าวเปียวเขามักหมักหอย
เปรี้ยวมันก็ต้องต
เขาทายนี่ตัว
หอยเลยผมพี่
แบบเจียวมันก็นัวแห้งไหม
มันหรือว่าหอยบ่มี
นะ
บ่าวเปียวไม่เคยกินหอย
เดี๋ยวอย่าว่า
ปั๊บปลาเยี่ยวปลาเยี่ยวปนมะฮุงแซ่บบ่
แล้ว
วันนี้ปนปนลงหงอ่ะ
ปน
คนบักหุ่ง
เหรอโอ้ยไม่เขาเรียกมันเรียกส้มตำเหรอ
บ่
หอยด้วยหอยด้วยเอาหอยไปให้กันด้วย
ก็ไปทนแควลายพวกมันนี่มันก็
ไว้เอาไว้
ไอ้อ้วนเออเอออย่ามา
ยังไงทำไม
เอ๊ะมันนั่งนี่น่ะ
ไอ้อ้วนอย่ามาอย่ามานี่ดูมือหนูนี่ไอ้อ้วน
เอาบอยคืบหนึ่ง
ตำรวจ
น่ารัก
แกแพ้แล้วแกแพ้แล้วไปแล้วไปไปแล้วไป
มามา
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
มีแก้วมีแก้ว
เจ้าหน้าที่อยู่เด้เนาะ
มีมีที่หนึ่งอยู่ในเบอร์หนึ่งเขาอยู่นี่เด้
เออ
แกไม่กล้าอยู่
เออที่แรง
มีไม่เฮสีอยู่นี่
อยู่ที่ที่ทูนควบคุมเลย
ไม่เฮสีนั่งอยู่นี่แกไม่กล้าอยู่
เมื่อวานยังเดินไปทางนู้นเรียก
เหรอ
ไม่หันหลังเลย
เหรอไม่เฮสีพูดไม่ฟังเลย
อันนี้เขาอื่นหอยยังนี่หอยขม
ผมหอยขม
หอยขม
ปานเท่าอื่น
เรื่องอะไรอื่นมาหอยขม
หอยจู
หอยจูบ
หอยจูบ
ภาษาไทยเอิ้นหอยขมอีกอันหนึ่งกับที่รัก
อย่างไรที่รัก
กินแล้วขม
หอยที่รัก
ต้องจูบไง
หอยจูบ
จูบเออโอ้โห
หอยที่รัก
เออแม่
แม่นอยู่
ที่รักหอยจูบ
หอยที่รัก
เกิดมากับสงสารแต่บักหอยนี่แหล้ว
ไปเขาเบิดแล้วนะเพื่อนเพื่อนอยู่ไหน
ก็บอกว่าไปเก็บฟืนมาไว้
เจ๊บางหอยนี่เล่นเล่นแพ้แพ้กระต่ายป่ะ
ฮะเฮ้ยชนะได้
โอ้ยชนะโอ้ยชนะกระต่ายกระต่ายเลย
ท่านก็ว่าบ่เป็น
เออท่านกบไหมบอก
เกือท่านเกือท่านบอลนี่เกือท่านบอลนี่
ต้องก่อหลังไปไง
เออ
ก่อหาง
กระต่ายกระต่ายก็วิ่งอยู่ข้างบนนี่แหละเป็นหอยก็
หูมันนี่ไง
อยู่ในน้ำเลย
แม่หูนี่
วิ่งในน้ำแต่มาแพ้
เพได้ยังไงเอาป้าป้าป้าคิดว่ามันเพยังไง
หูมันกรอบ
ยังไม่เสร็จ
ไปตรงไหน
ยัง
เต่าเต่ามีขานะ
ผมคือมีหลายตัวคือ
เออใช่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 
มีหลาย
มีหลายตัวมันก็ไม่รู้ตัวไหนตัวเป็นตัวไหน
เริ่มเดาถูก
หอยน่านแล้ว
เริ่มเดาถูกเลย
เพราะมันตัวเดียวหมด
โอ้แต่มันคู่คู่งามเนาะคู่
เดี๋ยวฟังให้ป้า
สมมติว่าในในในน้องเนี่ยแหละ
ก็ตายมาเออก็เสียผู้ชายคนนึงเออนี่รอดมาอันนี้แหละ
ไม่น่ารอดมาได้อยู่
เออ
ตอนต้นนี่หูหูเรื่อง
รอดแล้วเจ้านั่งหลัง
อย่างนี้เลยเจ๊ว่า
ถ้าเจ้านั่งหนาแล้วบ่รอดหรอก
โมเม
หลังจะได้ก็กำมอไซค์เจ้าของ
เออแมนแม่น
แม่นบอกคนละพันบอก
อันเดียวกันแหละ
ยุ่ง
แต่หยองบ่แม่นกระเด็นไปมันถ้ามันมีคนอ้อยโบกมันนี่ก็
ตะหยองเนาะ
ตาย
บ่แม่นแต่ยอมครับคนซ้อน
เออนี่คน
ถ้า
หมวกกันน็อกข่อยมันรู้
เชื่อว่าถ้าถ้ารถส้นน่ะพวกคนขี่มอเตอร์ไซค์น่ะ
เล่นออก
บาดเจ็บหนักถ้ารถล้ม
ฟังทั้งพุ่น
คนซ้อนที่บาดเจ็บหนัก
ขามฟัง
แต่ว่าดีแต่รถมาสวนมามีคนไปโบกว่าสมันก็
โอ้ยโอ้ใหญ่เนี่ยเขาน่ะ
หลักเขาเป็นอย่างนั้น
ครับมอเตอร์ไซค์
เพราะว่าคนขับมันรู้
มันมัน
ท้องวิที่มันออกไฟเพิ่นมัน
โอ้คือว่านี่ เอาบ่ทัน
เออบ่ทัน
โอ้แบบหรือว่าตั้มแล้ว
บ่บ่ทันต้นบ่ทัน
คนตาม
เดี๋ยวมื้อนี้ก็แซ่บๆได้อพี่น้อง
จบแบบงามๆให้แบบนี้
มีแต่แนวเจ็บๆเลยครับ รู้สึกว่าคนมาหลบงานกันบอกยากเนี่ยทุกคนนะบอก บอกบ่รู้เรื่อง
ก็ก็สังสรรค์เนาะ
สังสรรค์
เออ ก็ต้องคุยนู่นคุยนี่กันเออ
ตรงตรงตรงถ่ายพี่เกาเหรอ
ต้องถ่ายปีเก่าเลยครับตรงตรงตรงแต่เนิ่นๆเนาะ
เออแม่
ส่งส่งแต่ก้อนหมูเลย
เออ
ก่อนจะเป็นเดี๋ยวไปเนาะนอกหอย
เดี๋ยววันนี้มื้อนี้ก็มาร่วมร่วมตัวกันหลายหลายช่องนะพี่น้องนี่ครับครัวบ้านผมเบาเปียวครับผมเบาเปียวครัวบ้านผมเนาะ
ไอ้ผมนี่ไอ้ปลาเงี้ยวบ้านทุ่งครับ
เออ
เออจะได้กับปลาไอ้ซอยเชียร์ด้วยครับ
ฝากช่องปลาเงี้ยวบ้านทุ่งครับผม
ให้
ดันดันขึ้นแน่
โฆษณาทั้งเป็นนี้
ๆอีสานบ้านโนนกันนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าด้วยครับผม
ตะไคร้
ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์นะครับ
กดแชร์ให้
ให้พอแล้วบอกด้วย
เออพ่อพ่อบอกเลยพ่อป๋า
ดังบอกดัง
ฝากหน่อยเขาอ่ะ
ครับ
เขาปิดแล้ว
ป๋าเนี่ย
ฝากไว้เพิ่น
ผักในตู้เย็นหมูเลยเหรอแจ๊
ครับนี่ก็อาหารก็หลายอยู่ดอกครับ พี่น้องท่านผู้ชม คือว่าย่างหมูย่าง
อย่างคน
ให้ถามเนี่ยเป็นหมอลำเก่านี่ไอ้เสียงก็ยังมวนเนี่ย
เสียงทำไมยาน
ฝากฝังกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าเหย้าในเด้อครับ
อ๋อ
กดติดตามน้ำเด้อจ้า
ติดตามกดกระดิ่งสั่นกระดิ่งแห้งๆในเด้อครับ
โอ้เชื่อ
เออยกโป้ยกก้อยกันแล้วแต่ท่านผู้ชมเด้อยกโป้และดีที่สุดครับ
จักสองสามปูอ่ะ
สองสามโป้
เพิ่นยกเพิ่นเถื่อ
เดี๋ยวก็สุดท้ายได้อพี่น้องมาที่นี่
เอาวาง
ของกินกับบ่คันเบิดเลยพี่น้องแต่ก็เหลืออยู่เหลือมีเรื่อยมาเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าด้วยครับ ขอบคุณ FC เพิ่นหลายๆด้วยครับที่มา
ครับ
เล่นมายามนำเออมายามใดก็
จัดหนังยำนั้น
อย่าลืมประถังซัมจุงเด้อ
กลับกลับไปฮอดชลบุรีแล้วกลับมาอีกเด้อ
มาครับ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมด้วยครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ด้วยครับผม คลิปหน้าเจอกันไหมครับสำหรับที่นี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออล่าเพิ่นก็
ค่ะ
หมดเพื่อดีเถอะเอาไว้
มามามากินแทนตลาด
เร็ว
ตุ๊กพี่ตุ๊กกินเนื้อหมูย่างวันนี้แล้วมา
นี่ก็คุยอย่างข้างเลยได้อยู่
เออแม่นน้องหนูรู้อ่ะอืม